One Day Story สวัสดีค่ะ ฝรั่งสาวเปิดใจ อะไรที่ทำให้คนไทยแตกต่างจากคนทั้งโลก เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากฝรั่งสาวคนหนึ่งที่เคยมาอาศัยอยู่ในเมืองไทย จนเกิดเป็นความประทับใจ แล้วนำไปเขียนเป็นบทความเผยแพร่สู่สายตาของชาวโลก ผ่านทางเว็บไซต์ Quora ดอท คอม นะคะ โดยเธอนั้นมีชื่อว่าชาลิสาเอนเก้ เธอเป็นชาวอเมริกันที่เคยมาเรียนต่อปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งเธอได้เล่าความประทับใจที่มีต่อคนไทยของเธอเอาไว้ว่า ตอนที่ฉันอาศัยอยู่ในประเทศจีน ฉันได้รับการปฏิบัติเหมือนกับฉันเป็นสัตว์ตัวหนึ่งในคณะละครสัตว์ ผู้คนวิ่งเข้ามาหาฉัน เพื่อจับเส้นผมของฉัน หรือลูบไล้ไปตามผิวของฉัน พวกเขาเข้ามาหาฉันเพื่อถ่ายรูปเซลฟี่กับฉัน ฉันรู้สึกเหมือนมีปาปารัสซี่คอยตามฉันไปทุกๆที่ แต่ที่ประเทศไทยไม่มีใครมายุ่งกับฉันเลย ทุกคนอยู่กับตัวเอง อาจจะมีบ้างเป็นบางครั้งที่เข้ามาถ่ายรูปเซลฟี่กับฉัน แต่พวกเขาก็มักจะขออนุญาตฉันก่อนเสมอ ฉันสามารถเดินไปตามถนนในเมืองได้โดยที่ไม่มีใครมากวนใจ และฉันก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไป ในตอนที่ฉันอาศัยอยู่ในเวเนซุเอลา คนที่นั่นมักจะล้อเลียนฉันในตอนที่ฉันพยายามจะพูดภาษาสเปนกับพวกเขา ซึ่งฉันรู้ว่าพวกเขาเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูด แต่พวกเขาแกล้งทำเป็นฟังฉันไม่รู้เรื่อง และพวกเขาก็หัวเราะกับสำเนียงภาษาสเปนที่ฉันพูดอีกด้วย ซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกท้อแท้มากที่จะคุยเป็นภาษาสเปนกับพวกเขา แต่กับคนไทย คนไทยจะชอบมากถ้าคุณพูดภาษาของพวกเขา พวกเขาคิดว่ามันน่ารัก และนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่น่ารักมากๆของคนไทยเลยนะ และนับตั้งแต่วินาทีแรกที่ฉันหัดพูดคำว่าสวัสดีและขอบคุณ ฉันก็มักจะให้คนไทยบอกฉันว่า ฉันพูดได้ดีและเก่งมากไหม พวกเขาใจดีกับฉันมาก และมันก็เป็นแรงกระตุ้นให้ฉันพยายามเรียนรู้ภาษาไทยให้มากขึ้น เร็วขึ้น เพื่อที่ฉันจะได้พูดคุยและรู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นด้วย และฉันก็รู้สึกได้เลยว่า ฉันเรียนรู้ภาษาไทยได้เร็วกว่าภาษาอื่นๆที่ฉันเคยเรียนมาก่อนหน้านี้มาก หรืออย่างตอนที่ฉันเดินทางไปยังประเทศอื่นๆ ทุกคนพยายามที่จะหาเงินจากฉันให้ได้มากที่สุด ในสายตาของพวกเขา ฉันเป็นคนอเมริกันที่ร่ำรวย และฉันถูกคาดหวังว่า ฉันจะต้องเป็นเจ้ามือเลี้ยงทุกๆคน มีคนชวนฉันไปกินข้าวเย็นและหวังว่าฉันจะต้องเป็นคนจ่ายเงินเสมอๆ เวลาที่ฉันเดินไปตามถนน ก็มักจะมีคนเดินเข้ามาหาฉันเพื่อขอเงิน ด้วยเหตุผลที่ว่า ฉันเป็นคนผิวขาว ฉันบอกว่าฉันไม่มีเงิน ฉันไม่ได้ร่ำรวย แต่ไม่มีใครเชื่อฉันสักคน มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากที่ทุกคนมองว่า ฉันเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ที่เดินได้ แต่ที่เมืองไทย เมื่อฉันได้เจอกับเพื่อนใหม่ ทุกคนมักจะออกค่าอาหารให้ฉัน ทุกคนเลี้ยงฉัน ทุกคนแสดงมิตรภาพที่ดีกับฉัน ทั้งๆที่พวกเขาอาจจะรู้ว่าฉันมีเงินมากกว่าเขาด้วยซ้ำไป แต่พวกเขาก็ยังเลี้ยงฉัน เวลาฉันเดินไปตามถนนก็ไม่เคยมีคนไทยเดินเข้ามาขอเงินฉันเลย และอย่างที่ทุกคนรู้ ตามแหล่งท่องเที่ยวอาจจะมีพ่อค้าแม่ค้าที่พยายามจะหลอกลวงคุณ พยายามขายของให้คุณเพื่อเอาเงินจากคุณ แต่ทุกคนในเมืองที่ฉันอยู่กลับคิดเงินฉันเท่ากับคนไทยทั่วๆไป คนไทยส่วนใหญ่ปฏิบัติกับฉันเช่นเดียวกับที่พวกเขาปฏิบัติกับคนอื่นๆทั่วไป โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงสีผิวของฉันเลยแม้แต่น้อย ตอนที่ฉันไปยุโรป คนที่นั่นมักจะตะโกนใส่ฉันในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พวกเขามักจะถามฉันว่า คุณจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้แบบนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง พวกเขาคิดราวกับว่าฉันควบคุมรัฐบาลได้เอง ซึ่งมันเหนื่อยและน่ารำคาญมาก เพราะจริงๆแล้ว คนอเมริกันมีอะไรที่มากกว่าแค่เรื่องการเมือง และฉันก็อยากให้คนอื่นๆคิดแบบนั้นกับฉันด้วยเหมือนกัน แต่คนไทยไม่เคยโกรธฉันเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเลย คนไทยไม่เคยถามฉันเลยว่า ฉันเชียร์ใคร คนไทยหลีกเลี่ยงการพูดถึงการเมืองกับฉันโดยสิ้นเชิง คนไทยทำให้ฉันโล่งใจมากที่ไม่ต้องมาคอยระวังคำพูดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ในสหรัฐอเมริกา ทุกอย่างจะดูเป็นทางการไปหมด ฉันไม่เคยสนิทหรือใกล้ชิดกับอาจารย์คนไหนเลย เพราะการที่อาจารย์กับลูกศิษย์สนิทกันมันดูแปลกๆ ผู้ชายจะหลีกเลี่ยงการพูดอะไรก็ตามที่อาจจะทำให้ดูไม่เหมาะสม และโดยทั่วไปแล้ว คนที่มีอายุก็มักจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนที่มีอายุน้อยกว่า และการที่คุณจะเป็นเพื่อนกับใครได้สักคน คุณอาจจะต้องใช้เวลาเป็นแรมเดือนเลยก็ได้ เพราะผู้คนต่างก็ระแวงซึ่งกันและกันมากๆ และถึงแม้ว่าฉันจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เนื่องจากมีการกีดกันทางเพศและข้อจำกัดของผู้หญิงในสถานที่ทำงาน แต่มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ฉันเพื่อนระหว่างชายและหญิงเป็นอะไรที่ลำบากมากๆ แต่ที่เมืองไทย เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย ฉันไปทานอาหารเย็นกับอาจารย์ที่สอนฉันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเขาพูดคุยสารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับชีวิตของฉัน เวลาฉันไปซื้อของ พ่อค้าก็มักจะชวนฉันให้นั่งคุยเล่นกับเขาด้วย คนที่ดูแลอพาร์ตเมนต์ที่ฉันอาศัยอยู่ก็ชวนฉันออกไปตีกอล์ฟกับเขา มันทำให้ฉันรู้สึกว่าทุกคนในประเทศไทยคือครอบครัวเดียวกัน ฉันชอบแบบนี้จริงๆ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ กลับมารับฟังใหม่ได้ในเรื่องต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ